มาค่ะคุณผู้ชมคะมีกิจกรรมดีๆมาฝากนะคะของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือสำนักงานคปภ.ค่ะเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการที่ชื่อว่าโครงการพรบรุกทั่วไทยที่จะช่วยเหลือให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะคะได้รับผลประโยชน์ได้รับประโยชน์จากพรบประกันภัยรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นรวมไปถึงกิจกรรมดีๆมีอะไรบ้างติดตามค่ะ
ครับ การประกันภัยพรบก็คือจริงๆแล้วคือการประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพ.ศ. 2535 นะครับเป็นประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับที่กฎหมายกำหนดให้เจ้าของรถหรือผู้ครอบครองรถทุกคันทุกประเภทจะต้องจัดทำเพื่อเป็นหลักประกันให้กับผู้ประสบภัยจากรถทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ผู้โดยสารรวมถึงคนเดินถนน ซึ่งหากได้รับความเสียหายแก่ชีวิตบาดเจ็บทุพพลภาพสูญเสียอวัยวะจากรถยนต์คันนั้นเนี่ยก็จะได้รับการเยียวยาค่ารักษาพยาบาลตามจริง ไม่เกินวงเงินความคุ้มครองของกรมธรรม์ กรณีบาดเจ็บคุ้มครองสูงสุด 80,000 บาท กรณีเสียชีวิตคุ้มครองสูงสุด 500,000 บาทนะครับและค่าชดเชยรายวันจากการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลวันละ200 บาทไม่เกิน 20 วัน แต่ในปัจจุบันครับยังมีผู้ประสบภัยจากรถเป็นจำนวนมากที่ได้รับความเดือดร้อน จากการที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงสิทธิ์จากการประกันภัยดังกล่าวได้ครับ ประกันภัยพรบมีความจำเป็นมากครับเพราะว่าเป็นพื้นฐานเลยครับสำหรับการใช้รถใช้ถนน สาเหตุก็คือประกันภัยพรบนั้นเป็นสิ่งแรกที่จะเข้ามาช่วยเยียวยาเมื่อเกิดอุบัติเหตุจากรถดังนั้นผู้เป็นเจ้าของรถและผู้ครอบครองรถทุกคน จึงควรที่จะทำประกันภัยพรบและอย่าปล่อยให้ประกันภัยพรบขาดอายุเป็นอันขาดครับเพราะว่าเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายมีโทษปรับครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ที่นอกจากจะมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดแล้ว ก็ยังพบว่าส่วนใหญ่ยังเป็นรถที่ไม่มีการจัดทำประกันภัยพรบมากที่สุดอีกด้วยครับ สำหรับโทษของเจ้าของรถและผู้ขับขี่ที่ไม่จัดทำประกันภัยพรบนะครับก็ได้แก่ ถ้าเป็นเจ้าของรถ ที่ไม่ทำประกันภัยพรบมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท ถ้าผู้ใช้รถคันที่ไม่มีประกันภัยพรบก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทคราวนี้ถ้าเป็นทั้งเป็นเจ้าของรถที่ไม่จัดทำประกันภัยพรบและได้นำรถคันนั้นไปใช้ก็จะมีความผิด2ข้อหาเลยครับก็คือโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทครับ สำนักงานคปภ.มีความห่วงใยผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน จึงได้จัดทำโครงการพรบ.รุกทั่วไทย เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศและสามารถที่จะทำให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะเข้าถึงระบบประกันภัยและนำระบบประกันภัยมาเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงจากการใช้รถใช้ถนนและยังเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนทุกคนช่วยกันรับผิดชอบต่อส่วนรวมหรือต่อผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันอีกด้วยครับ สำนักงานคปภ.มีกิจกรรมนะครับที่จะมอบ กรมธรรม์ประกันภัยพรบจำนวน 10,000 ฉบับให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำนักงานคปภ.มีความปรารถนาครับอยากจะส่งมอบ ประกันภัยพรบทั้ง 10,000 ฉบับเนี่ย เป็นของขวัญแทนความห่วงใยจากสำนักงานคปภ.ให้กับพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของรถหรือผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์ พี่น้องประชาชน ผู้สนใจนะครับสามารถที่จะเข้าไป ลงทะเบียนเพื่อรับประกันภัยพรบได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับตามเงื่อนไขที่กำหนดที่ www.พรบรุกทั่วไทย.com ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคม 2565 ครับ
พอมีกิจกรรมแบบนี้นี่รู้สึกว่าเป็นผู้โชคดีด้วยแล้วก็สะดวกด้วยจริงๆนะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะแต่ว่าถ้าเราอยากจะเติมความรู้ให้กับ